ปลัดอำเภอที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับทำงานในวงการนะครับเดินแบบครับมีถ่ายแบบแล้วก็อีเวนต์ทั่วไปแล้วก็มีการ casting โฆษณา ก็ออกรายการทีวีถ้าสมมุติเราอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถดูแลพ่อแม่ได้ระยะยาวได้ไหมอย่างนี้นะเราก็ตอบกับตัวเองว่าโอเค
อืม
หาอาชีพที่แบบสามารถอยู่ทำแล้วก็สามารถอยู่ไปยาวๆได้ดีกว่าแล้วก็มองว่าอาชีพปลัดอำเภอเนี่ยเป็นอาชีพที่สวัสดิการอะไรก็โอเคครับสวัสดีครับชื่อปอหมูนะครับธนวัฒน์ ปวีณานนท์ครับเป็นปลัดอำเภอที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ
เราค้นพบเมื่อไหร่ที่ว่าเอ้ยเราอยากจะเป็นข้าราชการในด้านฝ่ายปกครองเนี่ย
ถ้าย้อนกลับไปวัยเด็กเนี่ย
อ่า
เรายังไม่รู้ตัวเองนะครับว่าเราอยากเป็นอะไรเนาะตอนอยู่มหาลัยก็พยายามไปทำงานในวงการนะครับเดินแบบครับมีถ่ายแบบแล้วก็งานอีเวนต์ทั่วไปแล้วก็มีการ casting โฆษณา แล้วก็ออกรายการทีวีประมาณนี้ครับสมัยก่อนมีไปประกวดร้องเพลงด้วยแล้วก็ได้เจอดาราต่างๆมาเดินแบบหลายท่านอยู่เนาะได้เจอ
อืม ได้รู้ ในตอนนั้นอะไรทำให้เรารู้สึกว่า แม้ว่าเราจะได้ไปยืนตรงนั้นแล้วเนี่ยทำไมเราถึงเลือกที่จะตัดสินใจที่จะมาสอบข้าราชการจุดเปลี่ยนคืออะไรคะ
จุดเปลี่ยนก็คืออายุที่เรามากขึ้นเนาะแล้ววงการบันเทิงเขาก็จะมีช่วงอายุที่จำกัดครับพ่อแม่ของเราเวลาเรากลับบ้านไปเนาะเราก็เห็นท่านแก่ตัวลงทุกวันนะครับเราก็เลยอยากรู้ว่าถ้าสมมุติเราอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถดูแลพ่อแม่ได้ระยะยาวได้ไหมอย่างนี้นะเราก็ตอบกับตัวเองว่าโอเค
อืม อ่ะ อืม
หาอาชีพที่แบบสามารถอยู่ทำแล้วก็สามารถอยู่ไปยาวๆได้ดีกว่าแล้วก็เป็นอาชีพที่เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองละคราวนี้เราทำเพื่อคนอื่นละเราก็มองว่าอาชีพปลัดอำเภอเนี่ยเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือประชาชนหลายด้านนะครับแล้วก็สวัสดิการอะไรก็โอเคนะครับ
ค่ะก็คือมองที่ความมั่นคงเป็นระดับแรก
มองที่ความมั่นคงเป็นหลักนะครับด้วยที่คุณพ่อเนี่ยเป็นข้าราชการอยู่แล้วแล้วก็แนะนำให้เราเป็นข้าราชการพ่อบอกเลยว่าอยากเป็นข้าราชการอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นข้าราชการ
ค่ะ
เราก็เลยมองว่า ข้าราชการอะไรที่สามารถทำงานให้กับประชาชนได้แล้วก็ให้เราสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ไม่เบื่ออย่างนี้นะครับ
อืมอืม
ก็มองว่าอาชีพปลัดอำเภอเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถส่งต่อสิ่งดีๆแล้วก็ช่วยเหลือในชุมชน ในอำเภอได้อย่างนี้นะครับก็เลย
อืมค่ะ
พยายามจะสอบเป็นปลัดอำเภอครับ
อืม
ต้องจบมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็สอบผ่านภาคกกพ
อ่า
แล้วก็วุฒินิติศาสตร์รัฐศาสตร์และประศาสนศาสตร์
ค่ะ อืม
ผมนี่จบนิติศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยพยายามจะสอบเพราะว่าเพื่อนๆหลายท่านก็เป็นปลัดอำเภอนะครับก็เลยไปขอความรู้
อืม ค่ะ
แล้วก็หาแนวทางในการสอบนะครับจนเรารู้สึกว่าโอเคเราพร้อมแล้วที่จะสอบเราก็เลยลงสนามไปเลยครับสู้ไปเลย
อืม อืม อืมสอบครั้งแรกติดเลยไหมคะ
ครั้งแรกก็ยังไม่ติดนะครับในครั้งแรกก็คือสอบที่ปี61เนาะปี61เนี่ยเรา
อ่า ค่ะ
มีไฟอยู่นะแต่ว่าเรายังไม่รู้แนวทางในการเตรียมตัวเราก็เลยอ่านเก็บไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับสุดท้ายเราไปสอบเราก็รู้แหละว่าเราพลาดตรงไหนเนาะส่วน
อืม อืม
ที่เราพลาดเนี่ยเราก็เก็บมาทำโจทย์ให้ตัวเองนะครับว่าเราต้องไปแก้ไขตรงนี้ให้มันได้เนาะพอแก้ไขเสร็จแล้วเราก็ไปสู้อีกทีหนึ่งในปี64คราวนี้เราก็เลยแบบตามเป้าหมายเราก็คือสอบได้นะครับ
อืม ค่ะ อืมข้อสอบของการสอบเป็นปลัดมัน ส่วนใหญ่จะเน้นเนื้อหาในเรื่องของอะไรคะในด้านของการทำงานของ ฝ่ายปกครองโดยตรงเลยไหมคะหรือว่า
ก็ส่วนมากข้อสอบนะครับก็จะเน้นในหลายส่วนเนาะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันหลายอย่างนะครับตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายมีหมดนะครับมีกลุ่มงานของเราจะมีกลุ่มงานอยู่5กลุ่มงานเนาะที่เราต้องดูแลนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ก็มีตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายทุกอย่างการพนันมีหมดแจ้งเกิดแจ้งตายทุกอย่างจดทะเบียนสมรสอย่างนี้นะครับใครที่แบบไปจดทะเบียนสมรสแล้วเจอปลัดที่อำเภออย่างนี้
แจ้งเกิดเงี้ยเหรอคะอ๋อ ค่ะค่ะ อืม อ่าอ่า
มีทุกอย่างเลยครับเกี่ยวกับการปกครองโดยรวมของอำเภอนะครับพอเราสอบผ่านปุ๊บเราก็ต้องไปรอลุ้นผลคะแนนเราว่าเราได้ลำดับเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะให้เราได้บรรจุก่อนเนาะถ้าใครคะแนนสูงกว่าก็จะได้บรรจุก่อน
ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีการเลือกจังหวัดที่เราจะลงนะครับ
อ๋อสามารถเลือกได้ถ้าอืม
ใช่เลือกได้แต่ว่าจะได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งเนาะมันอยู่ที่อัตราว่างของเขานะครับแต่เขาก็จะมีให้เลือกตอนที่เราไปบรรจุเนาะว่าจะมีจังหวัดนี้ที่แนะนำประมาณนี้แต่ว่าในใจแต่ละคนก็มีอยู่แล้วแหละว่าจะเลือกที่ไหนนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ อืมอืม อืมอืมอืม ค่ะ
ก็อย่างผมเนี่ยเลือกบ้านเกิด
อืม
แล้วก็ได้อยู่บ้านเกิดพอดีก็ถือว่าโอเคเลย
อื ม
นะครับ
ในอะไรนะช่วงแรกๆที่เราได้ไปปฏิบัติหน้าที่ปลัด
อืม
มีแบบว่าข้าราชการประชาชน
ครับ
ที่มาติดต่อราชการแล้วอุ้ยคุณปลัดหล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบว่ามากรี๊ดกราดบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีมาแซวๆนะครับก็
อ่าค่ะ
เป็นสีสันดีครับก็สนุกดีครับมีแบบลูกสาวแม่ยังโสดยะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีครับ
อ่า <laughs> อ๋อลิ อ่าอ่าอ่า
ก็สนุกดีครับ
ค่ะ การที่เรามีบุคลิกที่เรียกว่าเป็นคนหล่อของสาวๆเลยมันทำให้เอื้อกับการทำงานในปัจจุบันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
อ่า
ผมมองว่าบุคลิกมีส่วนนะในการที่เราลงพื้นที่กับชาวบ้านเนาะ
อ่า ค่ะ
มันก็บ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือของเรานะครับแล้วก็
อืมอืม
การที่เราสามารถสื่อสารกันง่ายเนาะเวลาเราเข้าไปทุกคนเนี่ยสามารถมีบุคลิกดีได้ทุกคนนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าปลัดอำเภอท่านจะหน้าตายังไงไม่เกี่ยวนะครับเวลาเรา
อ่า
ลงพื้นที่เนี่ยแค่เรามีรอยยิ้มที่ดีนะครับเรายิ้มให้กับชาวบ้านเขาแล้วก็พยายามตอบรับสิ่งที่ชาวบ้านเขาจะสื่อให้ เราช่วยเหลือเนาะ
อืม ค่ะ
แค่นี้เขาก็รู้สึกดีแล้วครับกับเราเนาะ
อื ม คิดว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำงานในฐานะข้าราชการฝ่ายปกครองในปัจจุบันนะคะ
อืม
อืม
ผมคิดว่านะครับสิ่งที่สำคัญในการเป็นข้าราชการฝ่ายปกครองนะก็คือ
อืม
การที่เราเนี่ยเข้าถึงประชาชนได้เร็วที่สุดเนาะทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การสื่อสารกันนะครับอยู่ที่ความรวดเร็วในการสื่อสารผมก็มองว่า
ค่ะ อืม
เทคโนโลยีสมัยนี้เนาะเขาเอื้อให้เราสามารถเข้าถึงประชาชนได้ง่ายนะครับก็อยากให้ หลายๆท่านเนาะสนใจในเทคโนโลยีมากขึ้นแล้วก็มีการเข้าถึงประชาชนผ่านเทคโนโลยีนี้ให้มากขึ้นนะครับเราก็จะได้รู้ว่าประชาชนเนี่ยเขาต้องการอะไรบางทีเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาหาเราที่อำเภอเนาะเราก็ไม่ทราบว่าเขาต้องการอะไรนะครับแล้วก็
อืม
อย่างกรมการปกครองเนี่ยเขาก็จะมีแอปที่เป็นแอปพลิเคชันไทยดีเนาะที่สามารถ
อืม
ให้ประชาชนเนี่ยสามารถคัดสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็ตรวจสอบสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งจำเป็น ในของบุคคลได้นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาอำเภอมาขอคัดเสียเวลานั่งรอทั้งวันอย่างนี้ปัจจุบันเนี่ยก็มีเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงประชาชนได้ก็อยากจะให้ปลัดอำเภอหลายๆท่านนะครับคำนึงถึงเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็พยายามใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ
ค่ะ อืมอืม อืมในตำแหน่งปัจจุบันนี้คือเราไม่สามารถที่จะกลับไปรับงานเดินแบบได้แล้วใช่ไหมคะหรือว่า
ก็
มี
คิดว่าน่าจะทำงานให้ที่นี่เต็มที่นะครับทำงานให้
อ๋ออยากที่จะโฟกัสงานราชการใช่ไหมอืมค่ะ
ใช่โฟกัสงานราชการแต่ว่า ถ้าไปเป็นการสื่อสารอย่างเงี้ยสื่อสารกับชาวบ้านประชาชนในโซเชียลอะไรเงี้ยเราก็
อ่า อืม
จะทำทางด้านนี้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นการให้ความรู้อะไรต่างๆกับชาวบ้านได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นอย่างนี้ครับแต่ว่าไม่
อืม อืม อ่าก็คือ
ได้แบบต้องไป ลงไปทำโฆษณาทำแค่หนังอะไรขนาดนั้น
ค่ะ อ่าอ่าก็คืออย่างตรงนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่จีจี้ได้เห็นปลัดก็มาจากการที่เห็นปลัดไลฟ์ใน TikTok นะคะ
อืมครับ
จุดเริ่มต้นมาไลฟ์พูด TikTok
ครับ
อืม
จุดเริ่มต้นก็คือเรา มีคนส่งข้อความมาว่าแบบเห็นเราใน
ค่ะ
TikTok
อืมค่ะ
เราก็เลยเออเราไม่ได้เล่น TikTok เนาะตอนแรกเราก็เลยไปดูนะครับว่าใครเป็นคนแบบให้เราแบบลงไปใน
อืม
TikTok ขนาดนั้นก็คือเป็นลูกน้องนะครับลูกน้องที่
อ๋อลูกน้องเอาไปลงก่อนใช่ไหมอืมอืมค่ะ
ใช่เอาไปลงก่อนแล้วก็มีคนเป็นเพื่อนส่งมาให้ดูอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เราก็เลยเอ้ยตัวนี้มันก็ดีเนาะเป็นสื่อที่ดีเวลาคนเขาเข้าไปดูในคอมเมนต์นะเขาก็จะเมนถามนู่นถามนี่แล้วก็เราก็สามารถตอบได้ทันทีเลย
อืม ค่ะอืม
ก็เลยสนใจแล้วก็ศึกษาครับเกี่ยวกับการทำ TikTok เนาะแล้วก็
อืม
เพิ่งมาทำได้ไม่ถึงเดือนนะครับก็ยังเป็นหน้าใหม่อยู่นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะส่วนใหญ่เขาจะถามอะไรบ้างอะคะมาชมว่าหล่ออะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีบ้างครับแต่ส่วนมากเขาจะถามเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ของปลัดอำเภอเนาะว่าทำอะไรบ้างนะครับส่วนผมก็พยายามจะลงเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของเราลงใน
อ่า ค่ะ อืม
TikTok ตัวเองเนาะเพื่อให้ประชาชนเขาเข้าไปดูแล้วเขาจะได้รู้ว่าเราทำอะไรมาบ้างนะครับ
อืม อืมอัปเดตพวกคลิปวิดีโอในการลงพื้นที่ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช้สื่อ TikTok เนี่ยมัน
อืม
ทำให้เข้าถึงประชาชนง่ายเนาะหนึ่ง
อืม
สองก็คือเราสามารถโต้ตอบได้ทันทีนะครับก็มันเป็นสิ่งที่ดีในการที่เราประยุกต์ใช้ในการทำงานเราเนาะการทำงานเราเนี่ยแน่นอนครับกรมการปกครองเราคือบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับแล้วก็ต้องเข้าถึงประชาชนให้รวดเร็วที่สุด
อืม ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
อันนี้เราก็สามารถสื่อสารได้นะครับเราจะไม่ได้จำกัดแค่เราจะดูในพื้นที่อำเภอเรานะครับเราจะสื่อสารให้
อืม อืมอืม
คนทั้งประเทศทั้งโลกนี้สามารถรู้ได้ว่าเราทำงานอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อบางท่านที่เขาสงสัยอยู่นะครับก็
ค่ะ อืม อืม
จะพยายามใช้สื่อ TikTok เนี่ยให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ
อืม ทุกวันในการทำงาน ชีวิตในการทำงานในฐานะข้าราชการนะคะมันต่างจากการที่เราเป็นนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยยังไงบ้างคะ
ครับก็
มีความกดดันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีความกดดันบ้างนะครับแล้วก็มีช่วงที่เรามีความสุขอยู่บ้างนะครับก็
อืม ค่ะ
มันสลับกันไปครับทุกวันเนี่ยเราได้เจอทุกเหตุการณ์เนาะมันก็คือ
อืม
ประสบการณ์ที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็ไปพัฒนาตัวเองต่อไปนะ
อืม
ตอนที่มหาลัยก็เราก็พยายามเรียนให้จบเนาะตั้งใจเรียนนะครับเป็นเป้าหมายสำคัญของเราคือเรียนให้จบได้รับปริญญาเนาะเป้าหมายของการทำงานเราก็คือทำงานยังไงก็ได้ให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์เยอะที่สุดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับแต่ละที่ก็จะมีเป้าหมายคนละแบบกันเนาะ
อืม
ครับ เราได้ทำในสิ่งที่เราสามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้เนาะช่วยเหลือประชาชนได้แล้วก็มันก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับ
อืม
โดยปกติเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมช่วงที่ยังไม่ได้เป็นราชการเนาะเรามองเห็นชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนนะเวลาเราขับรถผ่านนะครับเห็นคนที่เขาเดือดร้อนอยู่ข้างทางเขาไม่มีที่อยู่ไม่มีอาหารกินเนาะ
อืมค่ะ
ผมก็จะ คือส่วนตัวเนี่ยผมจะมีถุง
อืม
ประจำตัวนะครับก็เราเคยได้รับมานะครับช่วงที่เราแบบ หมายถึงว่าเราเคยไปเจอหลายๆท่านนะครับที่ทำเนาะเราก็พยายามจะประยุกต์เอาถุงเนี่ยรวมกับสิ่งของต่างๆนะครับพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยมัดรวมกันไว้แล้วก็ใส่ไว้ในหลังรถเวลาเราไปเจอชาวบ้านหรือว่าเจอคนที่เดือดร้อนเนี่ยเราก็พยายามจะลงไปแล้วก็เอาให้เขานะครับเพื่อว่าหนึ่งนะอย่างน้อยมันก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเขาได้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ทานอะไรหลายวันเนาะ อาจจะเป็นอาหารมื้อที่สำคัญของเขาก็ได้อย่างนี้นะครับเราก็เลยมองตั้งแต่จุดนั้นแหละว่าเวลาเราเจอคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเรามีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือเขาอะครับ
อืม อืม
และการเป็นปลัดอำเภอเนี่ยก็เลยตอบโจทย์เลยว่าเราสามารถทำอะไรได้ให้ชาวบ้านหลายอย่างเนาะ
เราค่ะ
ครับ
เออเราจะให้ได้เห็นข่าว มาประประเรื่อยๆเนาะว่ามีคุณตา
อืม
อยู่บ้านลำพังลำบาก
ครับ
แบบว่าไม่มีเงินซื้อข้าวกินเลยประมาณนี้แบบว่าดราม่านะคะ ก็คือถ้าหากว่า ทางฝ่ายปกครองเนี่ย ทั่วถึง ก็จะไม่เกิด
อืม
อันอะไรนะเคสที่ตกหล่นหมายถึงว่าเราไม่รู้ว่ามีลูกบ้านที่อาจจะอดอยากขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นในหมู่บ้านหรือว่าในพื้นที่ปกครองของเราอ่ะเรา
ครับ
ดูแลลูกบ้านยังไงบ้างคะ
ฝ่ายปกครองเราเนี่ยจะมีกลไกการทำงานครับหลายส่วนเนาะ
อ่า ค่ะ อืม
อย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือเขาเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับมีอสม
อืม ค่ะ
เวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยก็จะมีอสมลงไปดูตามหมู่บ้านนะครับมีแพทย์ประจำหมู่บ้านเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ใช้กลไกนี่แหละครับในการช่วยกันดูแลในหมู่บ้านนะครับไปตรวจสอบเราก็จะมีนโยบายต่างๆเนาะเวลาผู้สูงอายุคนไหนตกหล่นเกณฑ์อะไรพวกนี้บ้างอะไรนะครับก็จะเข้าไปดูแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องมาลงมาช่วยเหลือนะครับก็เลยเป็นการ
ค่ะ อืม อื ม
ดูแลในกลไกของชุมชนมากกว่านะครับตรงนี้ก็ทำให้เราบางทีเราลงไปไม่ถึงนะครับเป็นปลัดอำเภอบางทีเราลงไปไม่ทุกหมู่บ้านเนาะเราก็ใช้กลไกตรงนี้แหละในการดูแลชาวบ้านเนาะครับ
ค่ะอืม อืมอืม อืมค่ะ
ท่านก็ยังไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยก็พยายามจะดึงเข้ามานะครับใครที่เป็นผู้พิการไม่ถ่ายบัตรเราก็มีนโยบายในการเอาที่ว่าการเรานี่แหละไปถ่ายบัตรให้อย่างนี้นะครับก็แต่ว่า
อืม อื ม ค่ะ อืมเขาคือยกทีมไปถ่ายให้ที่บ้าน
ยกทีมไปถ่ายให้ครับใช่สำหรับผู้ป่วยติดเตียงอะไรก็จะมีการถ่ายบัตรถึงที่เลยนะครับ
อืมค่ะค่ะ อ่า อืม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 
ก็ เรื่องนโยบายเนี่ยเขาก็จะมีตลอดนะมีมาตลอดเรื่องให้ลงไปช่วยเหลือนู่นลงไปช่วยเหลือนี่
ค่ะอืม อืม
ซึ่งถึงไม่มีนโยบายเราก็มีหน้าที่ที่ต้องไปช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับดูแลจัดสรรให้ทั่วถึงเนาะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ พยายามบริหารนะครับตอนนี้บริหารให้ทั่วถึงนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้ปลัดอำเภอหลายท่านนะก็มีช่องทางในการติดต่อผ่านสื่อออนไลน์หลายท่านนะครับก็
ค่ะ อืมอืมมีเพจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมอืม
ใช่มีเพจมี TikTok มี
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ
อืมอืม
ตลอดจนแม้กระทั่งมีแบบเขาจะขึ้นในเว็บเนาะว่าปลัดอำเภอคนนี้มีเบอร์ติดต่ออะไรอย่างนี้ได้นะครับก็
อ่าอ่าอ่าที่หน้าเว็บไซต์เลยอืม
ใช่สามารถติดต่อได้ โดยตรงก็ได้เรื่องงานนี้นะครับ
ค่ะค่ะอืม ตอนนี้ปลัดอายุเท่าไหร่นะคะวันนี้
วันนี้
อ่า
ครบ32 ปีครับ
สามสิบสองปีมี มีแฟนหรือยังคะเนี่ย
แฟน ก็มีคุยๆอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ
<laughs> อ๋อค่ะ อ๋อคิดว่า วางแผนไว้ เจอ จะแต่งงานมีครอบครัว เมื่อไหร่คะ
ตอนนี้แผนของผมก็คืออยากจะเรียนก่อนนะครับเรียนก่อนแล้วก็พยายามทำเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น
อ่า ค่ะ ตอนนี้คือยังเรียนเรียนอะไรนะคะ
ตอนนี้ก็คือเรียนปริญญาโทใกล้จะจบแล้วแล้วก็
อ๋อค่ะค่ะ
มีสอบที่จะไปต่อนะครับ
ค่ะ
ครับก็
สอบในอำเภอไปอีกขั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
เราก็มีเป้าหมายต่อ ก็จะมีทั้งสายในอำเภอแล้วก็สายกฎหมายที่เราเรียนมานะครับ
ค่ะ อื
แล้วก็มีสายกฎหมายที่เราเรียนมาแล้วก็พยายามสอบแล้วก็พยายามมองอนาคตไปไกลขึ้นอีกนะครับ
ม ในด้าน อะไรนะคะเนติบัณฑิตเหรอคะแล้วอืมค่ะค่ะ
ใช่ใช่ครับก็ในด้านอัยการผู้พิพากษาพวกนี้นะครับ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ก็พยายามต่อเพราะว่าเราก็มีจุดมุ่งหมายตั้งแต่ตอนเราเรียนเนาะ
อื
ครับ
ม ถ้าหากว่ามีน้องๆยังไม่ค้นพบว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีนะคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในการที่เราจะอ่านหนังสือในการเตรียมตัวสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ผมมองว่าสิ่งสำคัญนะเราต้องดูตัวเองก่อนว่าเราชอบตรงไหนนะครับเพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันก็จะมีงานที่แตกต่างกันเนาะ
อืม ค่ะ
เราก็ลองไปศึกษาก่อนนะครับว่าเราชอบทางด้านไหนชอบกฎหมายหรือเปล่าชอบการ ทำสำนวนอะไรพวกนี้หรือเปล่าหรือว่าชอบการเข้าอยู่กับประชาชนใกล้ชิดประชาชนแล้วก็มาอยู่ฝ่ายปกครองอย่างนี้นะครับก็
อืม
อยู่ที่ว่าเราชอบทางด้านไหนเนาะแล้วก็พยายามศึกษาสิ่งนั้นแล้วก็ มีจุดมุ่งหมายที่มั่นคงนะครับแล้วก็พยายามให้ถึงที่สุดมันก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับ
อืม ตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่ปลัดมามี อะไรนะ เราก็ต้องเจอประชาชนที่มีข้อพิพาทกันในเรื่องต่างๆกรณีไหนที่เรารู้สึกว่า มันเป็นเคสที่เราช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้แล้วก็ สุดท้ายก็คือเคลียร์ได้อะไรคือจบลงได้ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็
อ่า
อย่างผมเคยทำงานเป็นปลัดศูนย์ดำรงธรรมเนาะศูนย์ดำรงธรรมก็จะเกี่ยวกับเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทต่างๆใช่แล้วก็นโยบายของทาง
ค่ะค่ะ การขัดแย้งกันอืมอืมค่ะค่ะ
รัฐบาลนะครับเขาก็ให้นโยบายกับการแก้หนี้นอกระบบมา
ค่ะ อืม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 โหอันนี้คือประเด็นหลักเลยเนาะอืม
ซึ่งเพิ่งทำเมื่อประมาณ ใช่ ใช่ช่วงธันวาเพิ่งลงทะเบียนไปนะครับก็
ค่ะอืม
ตอนนี้พยายามเรียกเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาไกล่เกลี่ยกันแล้วตอนนี้ส่วนมากจะเป็นหนี้นอกระบบเนาะแล้วก็มีเกี่ยวกับพวก
อืม ค่ะ
หมวกกันน็อกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็พยายามไกล่เกลี่ยกันให้ได้แล้วก็ส่วนไหน
อืมอืมอืม
ที่มันผิดกฎหมายแล้วก็พยายามประสานงานหน่วยงานราชการต่างๆมาดำเนินคดีให้ถูกต้องนะครับ ก็ไปเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษนั่นแหละแล้วก็
อืม
พยายามไกล่เกลี่ยให้ได้จุดตรงกลางเนาะระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะครับก็มีหลายเคสที่เราสามารถไกล่เกลี่ยได้แล้วก็ ถูกใจทั้งสองฝ่ายเนาะประมาณนี้นะครับ
ช่วยให้ฝ่ายที่เป็นลูกหนี้ก็ได้พ้นจากภาระหนี้ดอกเบี้ยที่สูงด้วยใช่ไหมคะแล้วฝั่งเจ้าหนี้อะคะเขามีขัดเขามีไม่พอใจมั้งไหมคะในการที่เราจะต้อง
ใช่ ที่สูงเกินไปแล้วก็เจ้าหนี้ก็ได้ชำระหนี้ อืม
ปรับความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หนึ่งนะครับตอนที่เราเรียกมาเนี่ยมันต้องเป็นการสมัครใจทั้งคู่เนาะที่จะเข้ามาแล้วก็ต้องมาคุยกันว่า
อ่า ค่ะค่ะอืม
แต่ละฝ่ายเนี่ย พร้อมที่จะรับข้อเสนอของอีกฝ่ายไหมอะไรเงี้ยเพื่อมาคุยกันนะครับแล้วก็หาจุดตรงกลาง
อืมอืมอืมค่ะค่ะ อืม
ส่วนมากเจ้าหนี้เขาก็อยากจะได้รับการชำระหนี้เนาะ
อืมอืมอืมค่ะ
ไม่ว่าจะดอกเบี้ยเท่ากับกฎหมายเขายังได้เงินต้นคืนเขาก็ยังได้ดอกเบี้ยที่เขาควรจะได้นะครับส่วนลูกหนี้เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะหนีครับง่ายๆก็คือเขาก็พยายามอยากจะเคลียร์หนี้ตัวเองเนาะแต่ว่า
อืมอืมอืม ค่ะ อืมอืม
บางทีเขาก็อาจจะมองว่าดอกเบี้ยมันสูงเกินไป
อืมอืมค่ะค่ะ
เมื่อมีนโยบายที่รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเนาะเขาก็ พร้อมที่จะมาคุยกันมาเจรจากันนะครับ
อืม
ประมาณนี้
ก็คือสุดท้ายก็เราก็มี อะไรนะเป็นสื่อกลางที่ทำให้จบลงได้ด้วยดีใช่ไหมคะที่ผ่านมาเรามักจะเห็น
เป็นตัวกลาง ใช่ ใช่ครับ
ประชาชนที่เดือดร้อนไปพึ่งอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
จากเพจต่างๆใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะเห็นในข่าวอะไรเงี้ยจริงแล้วเนี่ย ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาถ้าเดือดร้อน
มีหลายหน่วยงานนะครับที่ช่วยเหลือเราได้นะครับก็
อ่าอ่า อ่าอ่า
ถ้าง่ายสุดก็คืออยู่ใกล้ๆอบตท้องถิ่นอะไรนี้เราก็เข้าไปหาที่นั่นได้เลยนะครับแล้วก็ง่ายๆสุดก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในบ้านเราเนาะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือได้นะครับเบื้องต้นได้อยู่การที่เรามาทำงานด้านนี้เนี่ยเราต้องมีจิตใจที่มั่นคงนะแล้วก็ยึดในความถูกต้องก่อนเพราะว่าเรามองกฎหมายเป็นสำคัญนะครับแล้วก็ประชาชนต้องได้รับผลประโยชน์สูงสุดเนาะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถ้าเรามองจุดนี้แล้วเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยครับว่าใครจะมาบังคับเรานะครับเพราะว่า
อืม
เราทำถูกต้องตามกฎหมายเราทำถูกต้องตามระเบียบนะครับสิ่งนี้มันจะช่วยดูแลเรานะครับทำให้เราไม่ต้องไปเกรงกลัวต่อผู้มีอิทธิพลต่างๆเนาะ
ค่ะ อืมวันว่างๆอย่างเงี้ยค่ะชอบทำอะไรคะ
ตอนว่างๆก็
อ่า
ชอบออกกำลังกายครับก็
อื ม
ถ้าว่างๆเนี่ยผมจะพยายามหาเวลาในการมาไลฟ์สด TikTok อย่างนี้มาคุยกับเพื่อนๆเป็นงานอดิเรกใช่เป็นการพักผ่อนเหมือนกัน
อ๋อก็คือถือเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งใช่ไหม ค่ะอืม
เหมือนมาให้กำลังใจกันและกันกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็แบ่งปันความรู้อะไรเงี้ยมันคือการพักผ่อนอีกแบบหนึ่งเนาะในรูปแบบหนึ่ง
อืมค่ะ อืม ค่ะ เห็นแบบบางทีแบบว่ามาดึกก็มีนะแบบว่าเที่ยงคืนเพิ่งเสร็จงานก็แวะมาใช่ไหมคะเออ
ครับใช่ใช่ก็มีบ้างส่วนมากจะเป็นรอบดึกนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะค่ะ
เราก็พยายามจะเคลียร์งานให้เสร็จเนาะแล้วก็มาทำ TikTok ต่อ
อืม ฝากช่องทางการติดตามของปลัดหน่อยค่ะ TikTok ชื่ออะไรนะคะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับปอหมูนะครับใช้ TikTok ชื่อว่าหมูธนวัฒน์นะครับ MOOTANAWAT นะครับก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
TikTok หน้าใหม่นะครับพยายามจะ
TikToker หน้าใหม่ <laughs> ค่ะ
ใช้ TikToker หน้าใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
พยายามหาสิ่งดีๆเนาะต่างๆ
ค่ะอืม
มาแนะนำแล้วกันไม่ได้มาขายมาแนะนำนะครับก็
อืม
อย่างเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็พยายามจะทำหนังสือเนาะเกี่ยวกับปลัดอำเภอนะครับเพื่อให้
อืม
ปลัดที่คนที่สนใจอยากเป็นปลัดอำเภอ
ค่ะ อืม
นะครับเข้ามาติดตามแล้วก็ลองมาดูเนื้อหากันดูนะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็ค่อยมาคุยกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อืม แหล่งท่องเที่ยวชวนให้ คนไทยหรือว่า คนกรุงเทพไปเที่ยวที่บ้านของปลัดหน่อยค่ะมีอะไรเที่ยวบ้างที่นู่นอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ สกลนครนะครับที่บ้านผมก็จะเป็นเมืองธรรมะเนาะก็จะมีทั้งหลวงปู่ต่างๆเนาะที่เป็นเกจิชื่อดังแล้วก็อาหารที่อร่อยก็จะมีพวกเนื้อโพนยางคำอาหารเป็นเนื้อวัวนะครับขึ้นชื่อของประเทศไทยแล้วก็มีการเลี้ยงที่พิถีพิถันนะครับเนื้อที่ออกมาก็จะนุ่ม
อืม อ่า ค่ะ อืมค่ะ แล้ววอที่ คนที่จะเป็นปลัดได้อะต้องเรียนเก่งไหมคะอืม
ในมุมมองของผมนะก็คนที่เรียนเก่งนะครับไม่สู้คนที่ขยันเนาะคนที่ขยันเนี่ย
อืม อืม
คือเขาจะ มีจิตใจที่มุ่งมั่นมากกว่าเนาะ
ค่ะ
เราปฏิเสธไม่ได้ว่าโอเคเราไม่ได้เกรดเยอะเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ต้นนะครับแต่ว่าถ้าเรามีจุดมุ่งหมายที่มั่นคงเนาะแล้วก็มีการเตรียมตัวที่ดีพอนะครับ
อืม
เราก็สามารถไปถึงเป้าหมายได้เนาะไม่จำเป็นว่าต้องเรียนเก่งเลย
ค่ะ มีหลายคนที่